ลูกเมษาไปนี่มาแล้วก็ไปเป็น มันมาเปิดงานนะยัง
องค์พาเหรอ
โอ้
กลัวกลัวคนอื่นเขาจะเห็นหน้าหล่อๆเหรอ
อืมบ่บ่ได้อู้หยังนะพูดคนขับรถมันก็บ่ได้อู้ม่วน
อืม
มาเราขวัญมีสันเลย
อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาเลย เอาเลยลงคลิปเลย เออหมอชัยโย
สวัสดีครับพี่สันนะครับพี่สันนี่แปลว่าพี่สันเจริญสันเจริญสันนะครับแล้วเขาเรียกว่าเป็นคนที่เจริญดี
โอ้โอ้
นะเป็นคนที่ดีคนหนึ่ง
ศรีถนนชัยเล่นเปี้ยเลย
นะเป็นคนที่สร้างสรรค์นะครับรู้ไหมว่าโอ้โหถ้าไม่ได้นะไม่ได้บ้านใหม่จัดสรรเนี่ยแย่เลยนะเมื่อวานก็คือเป็นบ้านของพี่สันนั่นเองนะครับ แม่นเหรอเออก็แปลกนะเว้ย เราขับรถนั่งรถพี่สัน แล้วไปบ้านจัดสรรบ้านใหม่จัดสรรเมื่อวาน รอดได้ก็เพราะบ้านใหม่จัดสรร อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะพี่สัน มีเงินได้ทุกวันนี้ก็เพราะพี่สัน นะฮะแล้วก็จะรวยเพราะพี่สัน
รุ่นใด
ต่อไปก็จะนะฮะพอฆ่าพี่สันแล้วก็จะรวยพี่สันโอ้ไม่ใช่ขอโทษขอโทษพูดผิดพูดผิด
จะฮุบจะการเลยก่อน
<laughs> นะ เราจะฮุบมรดกด้วยการบริหารจัดการให้พี่สันสบายสบาย
กับลูกกับเมียไป
นะ อยู่กับลูกกับเมียไป นะต่อไปนี่ก็ไม่ทรงเหนื่อยแล้วไม่ให้ท่านเหนื่อย
อยู่บ้านเฉย
นะครับ อยู่บ้านเฉยๆนะครับ นะ เราจะช่วยพี่สันเองนะครับขอบคุณครับ
ๆครับ ครับ